ทางจากคุณพ่อตังนะคะ ว่าตัวเลขที่ผีมาบอกงวดที่ผ่านมาสามโตกับเขาเก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งมาฟังเบิงว่างวดนี้ผีตัวเก่าบอหรือว่าผีตัวใหม่ และก็จะได้ตัวใดพี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เด้อพ่อ
อ่ะพ่อสวัสดีค่
เออ
คุณพ่อ
ะ
สวัสดี
สวัสดีอีกรอบเด้อเมื่อกี้ก็สวัสดีไปแล้ว
นั่งอยู่โฮมดอกไม้ดอกคูณเนี่ยพี่น้อง
เอาฝันก่อนเนาะพ่อเนาะฝัน
ใหม่มงคล คุณพ่อ
เจ็ด
เอฟ ซี โทรหาเด้ เขาว่าให้โทรหาคุณพ่อ ไปให้มาตามคุณพ่อตั้งแน่
อืม
ว่าเอ่อที่คุณพ่อเพิ่นฝันเพิ่นหยังเพิ่นกะ งวดที่แล้วคุณพ่อฝันเขาแม่นบ่
อืม
งวดที่แล้วให้เจตังละหนึ่งสี่เจ็ดได้เนาะ
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดพี่น้องบ่รู้ว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปบ่มีไผถึกนำบ่บัดนี้กะ
คุณพ่อมาฝันใหม่
ก่อนเลขสิออกก็ฝันอีกเนาะ
อืมตามมาฝันมา
ฝันได้สามโตแม่นบ่
สามโต
ค่ะบัดนี้เอฟ
งวดนี้
ซีก็เลยรอเดี๋ยวนี้
งวดนี้ก็สิสามโตจักมันสิคิวหรือบ่
เอางวดนี้บานนี่พอ
ได้สามตัวคือเก่าเหรอครับ
เอาเอางวดนี้
ครับ
เอางวดนี้เว้าสู่
เจ็ด
เอฟ ซี ฟังเนี่ย
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เด็กผีบอกคือเก่านะ
นั่น นั่น
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นั่นมันมันเป็นปืนแปด
เจ็ด
มันผีมาบอกคือเก่าอยู่พอ
แปด ปืนเอ็มแปดสิบเอ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เลขมาแต่ไสบานนี่
เลขฝัน
อืมอืม
เลขร้อนนี่ก็ให้เจ็ดหนึ่ง
ฝัน
อืม
นี่นี่เลขร้อนมันถือกับความฝัน
เด็กดอนพุตา
อืมร้อนไม่ไรดอก
เออ
อ๋อครับครับ
บอก โอ
แต่เงินยายเพชรพอยาย้ไส้
บาทนี้ แต่ว่ามันเจ็ดหนึ่งหนึ่งว่าว่าสิบเอ็ดนี่มันออกยาก
ครับ
โอ
มันหล่นแล้วมันจังออกมันบ่ยากหรอกแต่มันออกหล่น
้ ความจริงมันเป็นหนึ่งหนึ่ง
บาทนี้มันสิเป็นจังบาทนี้เลข
ค่ะ
เก่งๆสองศูนย์ห้า
ในบ้าน
สามตัว
สอง
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์
ศูนย์
นั่นในบ้านแม่ได้ใน
ห้า
ห้า
เจตัง
สิบสี่แปดห้า
เดี๋ยวเด้อ
เลขเจ็ด
เลขสามตัวนี่สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งอะ
สิบสี่สิบสี่กับสิบกับแปดห้ามีเท่านี้
โอ้อะให้เพิ่นจดสะก่อนสันพี่น้อง
มีเท่านี้
มัน
สอง
ได้มาจากไสพอ
เดี๋ยวเขียนสองศูนย์ห้าเขียนสะก่อน
เด็ก แนวทาง สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าเขียนเลขสามตัวสะก่อน
ได้มา
ให้บุญ
อ้าวสองศูนย์ห้า
มันสิลืม
สองศูนย์ห้าได้มาจากจังไหนพ่อ
ได้มาจากฝันเนาะ
โอเด็กฝันคือกัน
เออ
ครับ
มันได้สองตัวมันสองคนคน
สองศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่พ่อ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่มันคนละมือมันคนละมือ
อ่าเขียนเจ็ดหนึ่งหนึ่งสะก่อนพี่น้อง
อืมของคนละ
ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวให้เพิ่นเราเขียนเลขสะก่อน
ผีคนละตัว
อืมอย่าลายเด้อนั่น
ตัวไรสีหัวหลอนตัวไรสีหัวบ่หลอน
มีแตะเลขที่บอก
แล้วก็สองตัวพร้อมอีหยังเกาะ
สิบแปดห้ากับสิบสี่
แปดหากับสิบสี่มีเท่านี้แม่นบ่พอ
อืมมีเท่านี้
เอาบัดนี้เราว่าที่ไปที่มาอันสองศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับอันแปดหากับสิบสี่นี่ว่าจังไดแน่เอาเล่าสู่
ฝันว่าจังได
เอฟ ซี ฟังแน่มันไปมาได้จะไดคือได้สามตัวนี้สองตัวนี้
เจ้าฝันมันบ่
สองตัวนี่เขากับสามตัวนี่เขาก็ให้มาโหลด
ค่ะ
ให้คือมันว่าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขที่ลายเขาก็บอกอยู่แต่ว่ามันจะกันห้า มันสิคิวหรือบ่คิว
ค่ะ
ซื้อร่องมึงโลดมันเลยว่าจังซี่
อันอันผู้เก่าเคยให้บ่ที่เคยให้สามตัวนั่น
เออ
เป็นผู้เก่าบ่
เออ
ที่อยู่ในฝันน่ะไหม
ผู้เก่าล่ะแต่ว่าสองศูนย์ห้านี่แต่ว่าคนใหม่ผู้ใหม่
อ๋อผู้เก่าที่เคยให้ถือสามตัวนั่นเก้าศูนย์หกนั่นมันไอ้เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่เพิ่นให้มา
อืม อืม
ตัวเลขสามตัวเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
บาทนี้ผู้ใหม่เขาให้สองศูนย์ห้า
ผู้ใหม่มาว่าจังไดพอ
เขาให้สองศูนย์ห้าเลย
เพิ่นบอกเป็นโตบ่เฮ้ยจังได
บอกเป็นตัว
อืม
แต่ว่ามันติดแน่ให้บ่แน่เบิ่งฟังเอา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้
แต่ว่างวดที่แล้วแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่า เออ
สุดยอดเลยจ้ะ
เก้า
ค่ะ
เลข
ศูนย์หกตรงๆแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
ผีดอนเดียวกันบ่ครับสองเหล็ก
นี่ พี่เรื่องเดียวกัน
ร้อนใจไทย
อื
ดอนเดียวกันอยู่
อืม
ม
ร้อนใจไทย <laughs> บุญเด้อบุญเด้อ
สาธุเด้อพี่น้องมาฟังคุณพ่อเว้ามาฟังคุณพ่อเล่ากะ
มีเท่านั้นล่ะ
เป็นความฝันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ติดตามตัวเลขว่า
แต่ว่า ที่ตายแล้วเขาถามหางบ่ได้ไขออกจักควม
ท่านใครใคร
ฮะ
เขา
อืมยังไม่ได้
เขา
บ่ท่าน
บอกใคร
อยาก
บ่ท่านได้บอกไผบ่
เลยบอกครับ
บ่
เช้าก็บอกเจ๊ตังนี่บ่
เขาอยากไล่ใกล้ที่ตายเลยผู้ลางคนเขาก็ว่ามันบ่ออกหรอกบ่บอกเขาเขาว่าแล้วมันบ่บ่ออกหรอกมันสิออกเลขออกบ่ออกเรื่องของสูซื้ออย่ามาเว้าให้กูเดือดเด้
บ่อีพ่อ เนี่ย
บ่เฟน้องบ่เฟสิหยอดน้ำอยู่ดอก
เออ ก็ดี ก็ดีอยู่เดี๋ยวเสียงเสียงโศกน้ำหนองงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ลองเออเสียงโศกเสียงตัว
งวดนี้บ่พลาดเด้
กันห้ามัน
พี่น้อง
พลาดก็เอาเทื่อไม่ตัว
บ่
แต่พระ
บ่ให้พลาดให้เปให้คนได้เว้า
บ่อยู่ไกลนั้นไม่ออกเด้
อืม
ค่ะ
พระก็นอนอยู่จำศีลยี่สิบสี่
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบสี่แม่นบ่
ค่ะ
ก็ยังพลาด
อืม
แมน
ห่วย
ตึงให้ตึงให้เป็นอย่างบุญ
คนกันบ่พลาดมี
รวยพร้อมกันไปแล้ว
คือกันล่ะกับทุกข์กับมีมานำกัน
ค่ะ ค่ะ
ซัวกับดีก็มานำกัน
ครับ
ค่ะ
กันซ่อง
แต่ว่าตัวไหนมันที่หนักตัวไหนมันที่เบามีเท่านั้น
แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นหยัง
มีขาวก็ต้องมีดำ
ไว้ก็จนตัว
<laughs> มีถือก็ต้องมีพิษ
เออ
เฮ็ดจังไดจังฝันตาศูนย์ให้นางตาศู
ค่ะ
นย์
คันมีศูนย์หนีศูนย์หาบ่ได้หนีศูนย์หาบ่ได้งวด
ครับ จัง
โอ้อะ
นี้ดี
ไหนก็มาแม่นบ่ครับ
เขียนเขียนลงน้ำแน่ศูนย์หาจักหน่อยอันเป็นตัวกันแล้วดอก
เฮ็ดจังไดจังศูนย์ให้ตาน้องจักเป็นหยังจัง
ตัวกันเนาะพ่อเนาะศูนย์หาเนาะ
เออตัวฝัน
ตัวฟันคือตัวกัน
ตัวตัวฝัน
เอาเป็นตัวฟัน
กันนี่มันแปดห้ากับสิบสี่
โอ้
อันนี้เด็กพี่บอก อันนี้เด็กพี่บอก
อืม
สามตัว
โอ้
คือจังหวัดก่อนนะครับเนาะ
อืม
อ๋อเลขฝันตัวกันนั่นแปดหากับสิบสี่แล้วมา
อืมกันลองมึงหามันนั่น
เด้อคันปู่บอกเนาะเพิ่นเป็นพระเพิ่นมา
งวดนี้คือได้หลายตัวทีพ่องวดวังหันในเอฟซีว่าโอ้สามตัวมันน่ารุ่นเด้
มันมัน มัน คน มันมาแต่ละคนเนาะมันมาแต่ละคือเฮามาจังซี่ล่ะ
โอ้คนละคืนบ่ครับ
เออ
มันจะมา
มันมาจังไรหรอมันมาคือมาจังห่วยมันแม่นบ่หรอลองเบิ่งมันก็ว่าซั่น
ถามเพิ่นเบิ่งอยู่บ่มาให้ผู้ละโตจังสี่น้อ
มันคือจังห่วย มันก็คือจังเว้าเป็นคือคนนี่แต่ว่าเว้าแล้วมันบ่สู้
บ่สู้นะ
คือกันกับงวด
แล้วเฮา
เจ็ดสาม เจ็ดสามกับเท่าก้านมันว่ามันบ่
ก็เกินโพดเด้เด็กตอน
ค่ะ
ตาย
อืม
บาดเบ้าแล้วเบิ้งกันนะบาดเบิ้งเห็นเลขเจ็ดสาม
เออ
ค่ะ
อยู่ป้ายวัดนั่น
อืม
ค่ะ
อวยขึ้นมาห้วย ว่าสิเว้าน้ำเท่าการเท่าการเลยหนีจวด
นั่นเห็นบอกมันเป็น
จัง
อืม
เป็นปริศนานิดๆ
คิดว่าเราตาย
ครับ
อืม
โอ้ย
ตามโป๊ะคนถือบักหลายแล้วตอนวังบุญเดือนสี่เท่านั้น
ถือกเทิงล่างเทิงบนเจ็ดสาม
เกตซ้ำ
ครับ
ค่ะ
ซ้ำเกตแบบนี้อืม
งวดนี่
ค่ะ
อื
แมนอยู่
ม
มันผู้ใจเนาะตอนนั้น
สรุปแล้วเป็นเด็กผีบอก
เอาสิไปแล้วบอกคือยืน <laughs> นั่งสักก่อนเลยลูกยืนเนาะลูกเจ็บขาอย่าเฝ้า
ฮะจักเดียวเอา ว่าสิไป
เอา
ไปหลาย เอฟ ซี ก็คุยน้ำอยู่ได้นี่อยู่ได้ไหลสดได้เดี๋ยวนี้
เออก็อีหลี
เขาคิดฮอดก็ก็ถามเบิ่งเทื่อโชคเทื่อห
คือทอดใจ
เอฟซีถาม
มานกะ
ให้โชคสุคนตัวเนาะ
นะครับอืม
เอฟ ซี เขาเจ้าก็สิคิดฮอดดอกคันถือกเนาะ
ห้าม
แม่นผู้ใดฟัง
เอาไปในรางวัลเด้อพ่องวด
จะ
เอาให้พ่อเบิ่งแห
นี้
นะ
น่ถือกบ่เลขหัน
เอาไปในรางวัลเด้องวดเนี่ย
เอาตัวใดละเน้นหนักหันนี้พอ
สองศูนย์ห้า
นั่นแหละ
บัดนี้ซี่ก็ดูอันนั้นให้มันเน้นหนักตัวใดบัดนี้ ลูกคือสิฮู้
นี่แหละ
ตัวใดล่ะ
นักกับตัวนี้เดียว
โอ้ให้เน้นสองศูนย์ห้า
เอ อ สอง
แสดงว่ามาบอก
บ่พอ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ที่หลังเหรอครับสองศูนย์ห้านี่
เออ แต่ว่ามันผู้ใหม่มันที่คิวคือบ่คิว
โอ้ ผีตนใหม่
เท่านี้
ครับ
กันมันคิวก็
เทวดา
โอ
โพดแล้วกันบ่
เทวดา
้
คิวก็คือ บ่แม่นเพิ่น
คุเธอคือขิวอยู่
ตัวนี้ เขาว่ามา
ฮะ
แต่ว่าเลขตัวเก่าที่เขาบอก
บ่
ตัวเก่า
อัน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 ผู้ถือสามตัวนั้นว่าให้เอาตัวเก่า
เออ เก่ามันก็ที่มันเจ็ดหนึ่ง เลขสองตัวล่าง
ค่ะพ่อ อื
มามันขึ้นบน
ม ค่ะ
แม่นบ่เนี่ยแม่นบ่ล่ะ
อืม
ยังคนมันเที่ยว
ครับ
หาซื้อ
มาจอด
โชคดีนะ
ลอตเตอรี่บ่ได้เลย
แม่นบ่พ่อ
ตัวใดครับ
จะเอาลงสองศูนย์
สองศูนย์ห้า
อื
อืม
ม
โอ้ยศูนย์หามันอันนี้แล้วเด้ มันหาซื้อยากแล้ว
งานเห็นบอก
นั่นล่ะมันหาซื้อบ่ได้
ศูนย์หากับหนึ่งสี่นั่นมันเป็นเลข
โทรบอกเขาหาซื้อให้บ่ได้
บ่พ่อ
สองศูนย์ห้า
พ่อเน้นศูนย์หาเลยมันบ่
อืม
โอ้มั่นใจคือสองศูนย์หา
โอ้ เด็กบ้านฉันนั่นแหละบ้านไรจักนอนนะบ้านเลขที่สองศูนย์ห้าบ้านพะแดง
โอ้พ่อพ่อนอนอยู่ใส่ พ่อฝันนั่น นอนหลังใด
อยู่เฮือนผู้เดียว
อ๋อเฮือนหลังนี้
คนนี่
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
อ๋อผู้หญิงคือผู้ชายเพิ่นว่า
ผู้ ผู้ชาย
อืม
ผู้ชายมาบอก บ่หูจักเลยแม่นบ่หน้าตา
พ่อแต่ละงวดกับผู้ชายแม่นบ่
ผู้ชายเว้ย
อืมเป็นเลขผีบอก
อืมพิจารณาไว้เด้อพี่น้องนะคะสุขๆมันๆสุขุ
ต่อการเอาผู้ชายเว้ยต่อการ
เอาปังปังปังอันกระตาสองสามหน่วยถ้าบ่มีผู้เคลียร์ก็จังเคลียร์ให้
สุขคนนะคะ
เออเออบ่ยากคันมันบ่มีผู้เอากัน
ฉันสิเออ เออบ่หาแต่หน่วยงามก็จังเอาเงินไปใส่
นี่ นี่
อ๋อ
เอาแขนไปซื้อซื้อเปอร์เซ็นต์กระตา
นี่ อันนี้อีน้อยที่เอานี่
เออเขาสั่งแล้วก็เอาไปให้เขา
โอ
พวกที่มันเหลือ้เดนเขาน่ะหนูจะเอาเอง
อุดหนุนคุณตาเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเพิ่นกะ
สารกระตานั่นแหละผู้พาไปขึ้นไม่
สารกระตาขาย อันนี้เอาเอาผู้ผ้าไปขายบ่นี่
เอาไปขายมาแล้วตอกมาสารน้ำการผู้นี้
โอ้สารน้ำกันบ่
คอยขึ้นไม่ให้กันคอยน่ะผู้บ่าวแมว
เอาพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุกุสุคนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดเดินทางมา อยู่ที่บ้านนาจารนะคะตำบลนาจารอำเภอเมืองนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดินทางมาหาคุณพ่อตังนะคะหลายคนก็ เอ่อโทรมาหา เอฟ ซี นะคะ ว่าเลขคุณพ่อตังได้หรือยังนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ตามนัดนะคะ วันที่สามสิบหรือว่าวันที่หนึ่งให้มาหาคุณพ่อนะคะมื้อนี้ก็เลยเดินทางมานะคะ มานั่งถ่าอยู่เฮือนแม่เดือนนะคะ ก็เลยเอ่อได้ตัวเลขกับแม่เดือนพร้อมนะคะ แต่ว่าสิบ่ได้ลงในคลิปนี้ เดี๋ยวรอในคลิปต่อไปนะคะ เป็นของแม่เดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาฟังตัวเลขเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม